ปัญหาคือซื้อซื้อหุ้นโดยโดยโดยไม่ได้มีการประเมินหรือว่าไม่รู้ว่าราคาจริงๆที่ควรจะเข้าซื้อเนี่ยเป็นอะไรเท่าไรส่วนใหญ่ก็จะซื้อตามตามเพื่อนบอกนะครับหรือว่า ซื้อซื้อตามการประเมินของตัวเองโดยที่ไม่มีเอ่อทฤษฎีอะไรรองรับ
เอ่อเข้าใจว่าความรู้ยังไม่พอเราเชื่อข่าวเชื่อ ข้อมูลทางด้านเทคนิคมากไปซึ่ง มันไม่จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นัก
ปกติผมอะ ลงทุนอย่างที่ชอบมากกว่าไม่ได้แบบ มาหาว่าต้องซื้อเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบชอบก็ซื้อ
การลงทุนมันก็ต้องเข้าใจธุรกิจใช่ไหมครับอืมผม ไม่ค่อยรู้อะว่าธุรกิจเนี้ยมันทำอะไรบ้าง ก็เลยทำให้เราประเมินประเมินยาก มีตัวเลขก็ไม่ไม่ได้มีประโยชน์อะไร
เราสนใจราคาตลาดมากเกินไปครับทำให้ทำให้เราเกิดความโลภ
คาถาการลงทุนสำหรับนักลงทุนในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยคือจะลงทุนยังไงให้ชนะตลาดนะครับด้วยความมั่งคั่งแบบยั่งยืนนะครับคำถามคือมันมีวิธีอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่านะคำตอบคือมันมีวิธีอย่างนั้นจริง ๆ นะครับ ซึ่งเป็นวิธีการดูพื้นฐานของหุ้น โดยที่สูตรในการลงทุนให้เอาชนะตลาดได้อย่างแท้จริงเนี่ยมันคือสูตร good stock at good price ก็คือลงทุนในหุ้นดีที่ราคาได้เปรียบ วิธีการนี้ไม่ได้เพิ่งจะมีในโลกนี้นะครับ วิธีการนี้มีมามากกว่า แปดสิบ ปีแล้วนะครับ โดยอาจารย์เบนจามินเกรแฮมแล้วก็นำมาใช้ต่อโดยวอร์เรนบัฟเฟตต์แล้วก็ปีเตอร์ลินช์นะครับ ซึ่งคำถามสำหรับนักลงทุนปัจจุบันนี้ก็จะงงว่า เอ๊ะ หุ้นดีเนี่ยดูยังไง อะไรคือหุ้นดี แล้วหุ้นดีที่จะดียิ่งขึ้นเนี่ยมันต้องดูยังไง หรือ หุ้นที่มัน good price หรือเข้าซื้อที่ราคาได้เปรียบ มันดูยังไง อะไรคือราคาได้เปรียบ เมื่อไหร่ล่ะ ที่เรียกว่าราคา under value ถึงจะเหมาะสมในการซื้อ
คือสนใจแนว Fundamental อยู่แล้วครับ แล้วก็ ยังยังมีเรื่องที่ไม่รู้เยอะก็เลย ลองมาทดสอบความรู้ดูครับ
ตอนแรกเข้ามาในในตลาดอะก็เป็นเทรดเดอร์ ก็เทรดไปเป็นวันเทรดไปครึ่งปีเลย จนรู้ว่าเอ๊ะเราจะรวยจากวิธีนี้เหรอ ก็คงไม่ใช่ ก็เลยเปลี่ยนแนวจนมาเจอ VI ครับ
ในคอร์ส Fundamental VI เนี่ยสำหรับนักลงทุนทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นมือใหม่นะครับหรือเป็นนักลงทุนสายเทคนิคที่สนใจที่จะ อ่านงบการเงินให้เป็น ประเมินมูลค่าหุ้นให้เป็นในแบบการดู Fundamental หรือดูพื้นฐานของหุ้น ซึ่งวิธีการลงทุนแบบ Fundamental เนี่ยเป็นวิธีการเดียวกันกับที่นักวิเคราะห์ในกองทุนนะครับวิเคราะห์เพื่อลงทุนในหุ้นนะครับโดยที่คอร์สนี้เนี่ยจะปูตั้งแต่พื้นฐานไปจนกระทั่งถึงระดับ Advanced ภายในเวลา สอง วัน
ที่ผมชอบเลยนะก็คือแนวคิด เรื่องค่าเสื่อมพวก capex พวกอะไรเนี้ย วิธีดู การลงทุนค่าเสื่อมที่ พี่นิ้วโป้งจะพูดนะครับ
อยากอยากวัดมูลค่ากิจการเป็นนะครับ เพราะว่ามันมันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญอยู่
คืออยากรู้เกี่ยวกับพื้นฐาน ทางด้านหุ้นเชิงปัจจัยเทคนิคนะครับ แล้วก็อยากรู้เอ่อการอ่านงบการเงินเบื้องต้น แล้วก็การประเมินมูลค่าหุ้นครับ
คอร์สนี้เนี่ยจะสอนทุกเรื่องที่นักลงทุนแนว Fundamental แนว VI เนี่ยจำเป็นต้องรู้ ซึ่งผมคิดว่ามันมีความจำเป็นอยู่ด้วยกัน หก เรื่องนะครับ ที่นักลงทุนจำเป็นต้องรู้ อันได้แก่อันดับแรกเนี่ยคือการมองหุ้นตามเทรนด์ประเภทที่ สอง คืออยู่ในอุตสาหกรรมที่เข้มแข็งนะครับ มีวิธีในการดูว่าอุตสาหกรรมที่เข้มแข็งมันเป็นยังไง ข้อ สาม คือการประเมินกิจการในเชิงคุณภาพ เช่นดู growth story หรือดูความสามารถในการเติบโต ดูเรื่องราวในการเติบโต สี่ คือดูเรื่องงบการเงิน วิธีนี้คือการอ่านงบการเงินแบบนักลงทุน เราจะตีความประเด็นสำคัญในงบการเงิน ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่ได้ดูยากเลยนะครับ ดูง่ายๆ แต่ว่าทำให้ท่านลงทุนได้อย่างมั่นใจ และปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ และข้อ ห้า ก็คือการวัดมูลค่าหุ้น ซึ่งทำให้เราสามารถหาจุดเข้าซื้อที่ได้เปรียบ และจุด ออกคือจุดในการขายเปลี่ยนตัวที่สมควรจะต้องทำ ข้อ หก ก็คือการทำ portfolio management portfolio management คือการบริหารจัดการพอร์ตว่าเราควรจะมีหุ้น ห้า ตัว ประกอบไปด้วยหุ้นอะไรบ้าง การปรับพอร์ตจะต้องทำยังไง
ได้ทั้งแนวแนวคิดนะครับ แล้วก็ แล้วก็เทคนิคต่างๆ วิธีคิดของกูรู VI อะครับ เอาไปปรับใช้ประยุกต์ได้ครับ
ได้ไปค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันครับ ก็ดูวิธีการอ่านงบการเงินที่สามารถเข้าใจได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็การประเมินมูลค่าหุ้นที่สามารถนำไปใช้ได้จริง แล้วก็คิดว่าจะเอาไปใช้ในในการลงทุนในชีวิตประจำวันนะครับ
ได้เรื่องข้อมูลพื้นฐานหุ้นเยอะเลยครับ ก็เกี่ยวกับพวกการดูงบ การดูอัตราการเจริญเติบโตของหุ้น ซึ่งโอเคมันผมว่ามันเป็นข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างยั่งยืนกว่าการเดาเอาข้อมูลทางด้านเทคนิค ซึ่งมันอาจจะแค่ แค่เข้าซื้อถูกเวลาแต่วันรุ่งขึ้นมันอาจจะตกก็ได้
ก็ชิลครับสบายสบายดี
สนุกดีครับ ก็มีตลกขำๆก็ได้ความรู้ด้วย
ดูเป็นกันเองอะครับ แล้วก็ไม่คนไม่ได้เยอะมากจนเกินไป
ก็คุณนิ้วโป้งก็สอนสนุกดีครับแล้วก็มีความเป็นกันเองแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ตอบคำถามข้อสงสัยได้ได้ทั้งหมดเลยครับ
สิ่งที่ผมต้องการให้ผู้ที่ผ่านคอร์สสองวันนี้ทำได้คือ ต้องเริ่มได้เลยนะครับมีนักลงทุนจำนวนมากที่ผ่านการอบรมมาจากหลาย ๆ ที่นะครับแต่พอเรียนจบก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงอ่านหนังสือกี่เล่มก็ไม่เข้าใจผมคิดว่าคอร์สนี้มีคำตอบที่จะทำให้ทุกท่านนะครับสามารถหาหุ้น Good Stock หุ้นดี at good price ที่ราคาได้เปรียบเพื่อให้ผลการลงทุนพอร์ตโฟลิโอของท่านเนี่ยเติบโตแล้วก็มั่งคั่งยั่งยืนได้ในระยะยาวครับผม